สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋ม V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จะมารีวิวเจ้า โตโยต้ารีโว่ 2.4J นะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บุ๋มก็ขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมารีวิวให้ชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้า โตโยต้ารีโว่คันนี้นะคะ จะมาในโทนสีเทานะคะ ตัดด้วยกระจกมองข้างสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย ตัดด้วยตาโลโก้สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ยังคงใสๆนะคะ ไม่มีรอยแตกงาใด ๆ เลยนะคะ ถูกการใช้งานมาอย่างดีมากเลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนั้นยังไม่มีมาให้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มติดตั้งให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาดูทางด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากศูนย์เลย หากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจัดให้ได้เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ออกได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพียงคุณลูกค้าทำอาชีพอิสระอาชีพโรงงาน อาชีพค้าขายนะคะ หรือขายออนไลน์นะคะครู หรือครูข้าราชการก็สามารถออกกับทางเราได้นะคะ เพียงแค่ระบุอาชีพที่ชัดเจนเท่านั้นเองเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะ ถ้าเอกสารครบนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวมากเลยนะคะ เราส่งรถถึงหน้าบ้านคุณลูกค้ากันเลยนะคะ เดี๋ยว เราจะมาดูทางด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ที่จับของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นระบบมือหมุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลหน้านะคะจะมาในโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ พร้อมหน้าจอวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ โทรศัพท์นะคะ ฟังเพลงได้นะคะ รถคันนี้แอร์นี้ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ manual 5 เกียร์นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ สำหรับรถคันนี้เลขไมล์นี้น้อยมากเลยนะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะคันนี้ เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ จะมาในโทนสีดำแบบนี้นะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟ เบรกมาให้ด้วยนะคะ ส่วนตาโลโก้นั้นยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีหลุดร่วงหายไปไหนเลยนะคะ ไฟท้ายก็ยังคงใสๆ สภาพเดิมๆนะคะ ถูกการใช้งานมาอย่างดีมากเลยนะคะ สำหรับ ท่านลูกค้านะคะที่ออกรถกับเราวันนี้นะคะ เรามีการรับประกันถึง 6 ปีกันเลยนะคะ หรือ 60,000 กิโลนะคะ และการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ด้วยนะคะ และเรามีอู่ในเครือซ่อมฟรีทุกจังหวัดเลยนะคะ เรามี call center ที่คอยดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับ รถคันนี้นะคะ ออกได้ง่าย ๆเลยนะคะ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เราเปิดจองเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ จองวันนี้นะคะ วันรับรถนะคะ เรามีโปรแถมน้ำมันฟรีอีกต้อง 1,000 บาทด้วยนะคะ และของแถมอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะน็อตทุกตัวนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางแผ่นเพจกันบ้างนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ วันรับรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ขัดสีเคลือบเงาให้ด้วยนะคะ เราจะเช็ค รถก่อนออกจากเต็นท์ทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าอุ่นใจนะคะ ที่ซื้อรถกับทางเราได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ้าโตโยต้ารีโวคันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 นะคะ สูงสุด 84 งวดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มเปิดจองเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้านะคะทำเรื่องไม่ผ่านนะคะ บุ๋มยินดีคืนเงินจองให้ทุกบาทเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะ วันนี้ฟรีดาวน์เลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถแอดไลน์มาที่บุ๋มได้นะคะ ที่เบอร์ 0823846113 นะคะ หรือคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือผ่านมาแถวถนน 340 นะคะ สายสุพรรณนะคะ ก็แวะมาชมกับทางร้านเราได้เลยนะคะ เต้นรถ V88 นะคะ สาขาลาดบัวหลวงนะคะ มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ รถตู้ทึบนะคะ รถ Isuzu นะคะ รถโตโยต้ารีโวนะคะ อีกมากมายเลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนทริปหน้าเดี๋ยวบุ๋มจะเอารถเข้าใหม่มานำเสนอให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ